หลังจากที่เมื่อคืนนี้ มีรอยรั่วบนหลังคาซึ่งนอนอยู่ฝนก็ ตกสาดกระเซ็นลงไปเย็นจ้อยๆนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า จะมีวิธีแก้ปัญหาเรื่องของ ฝนหยดยังไงนะซึ่ง ลักษณะของร่องรอยนี่ คือร่องรอยของน้ำฝนนะที่ ไหลหยดย้อยย้อยหยดนะเมื่อคืนเนี่ย ซึ่งสิ่งที่ผมนำมาให้ดูก็คือเป็นกาวยาแนวนะ หรือว่าหลายๆคนจะเรียกว่าซิลิโคนนะ แล้วก็สิ่งที่จะต้องใช้นะแล้วก็จำเป็นก็คือ เรียกว่าปืนยิงกาวนะ ปืนยิงกาวหรือว่าปืนยิงซิลิโคนนะผมเรียกมันไม่ถูกนะเนี่ยก็คือไอ้ตัวเนี้ยนะ ใส่ลงไปนี่นะ เนี่ยเข้าไปในร่องนะ แล้วเราก็ดัน เจาะด้านบนนะจริงๆก็ต้องมี อะไรที่เป็น กลวยหรือว่าเป็นเหมือนเข็มฉีดยานะ แล้วผมก็ ลองบีบมัน รู้สึกว่ามันจะ แข็งแล้วนะ เก็บไว้นานครับ เอาเป็นว่า เรา มีปัญหา แต่ ทุกปัญหานะมันย่อมมีทางแก้ครับ นี่เลย ง่ายที่สุดนะ นี่ดินน้ำมันนี่ สุดยอดแล้วเนี่ยดินน้ำมันเนี่ย วิธีการนะแล้วก็ บี้บี้บี้นะ บี้บี้ให้ไป ผมก็จะ รีดแบบนี้ขึ้นไปก่อนนะ รีดเพื่อไม่ให้ มันมีร่องรอยหรือว่าแผล ที่จะซึมลงมานะ แล้วก็ นี่ไงพยายามที่แบบแปะเป็น layer แบบนี้นะ แปะเป็น layer แบบนี้ นะค่อยๆแปะไปทีละนิดนะ แล้วก็ค่อยพอกนะนี่ก็จะอาจจะเป็นการฉีกกฎหรือว่า พื้นฐานความรู้ทางด้านวิศวกรรมนิดนึงนะ แต่แน่นอนนะรับรองเลยว่า คืนนี้น้ำฝนจะไม่หยดลงมาโดน ที่นอนคุณแน่นอนนะ นี่ คืนนี้ก็น่าจะนอนหลับแบบสบายหายห่วงนะ ประติมากรรมอันสวยงามบนห้องใต้หลังคานะ ไม่ให้น้ำหยดลงไปได้นะ DIY ง่ายๆครับสไตล์ Lukhuak Dondang ครับคุณก็ทำได้ครับแก้ปัญหาชีวิตประจำวันครับ เป็น skill ในการแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับหลายๆคนครับที่ ยังต้องแก้ปัญหาเรื่องราวเดียวกับผม แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณครับ